โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หายกันไปนานเหลือเกินครับ เพิ่งจะได้เวลาถ่ายนะครับ ช่วงนี้ โอ้หายไปตั้งนานเนาะหายไปเป็นเป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้ เริ่มถ่ายคลิปได้อะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็พามาดูเจ้าคันนี้ครับ ที่เอามาตอน หน้าเกี่ยวนะครับ ยัง ตอนแรกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พอตอนนี้ก็ เริ่มทำกันบ้างแล้วใกล้จะได้ออกงานแล้วจะได้เดินแล้วครับ เสียคิวนี่ โอ้ ประจำเลยอะ <laughs> มาถ่ายประจำนะช่องช่องเสียคิวนี่ ก็ถ่ายลงประจำนะว่าทำอะไรทำอะไรบ้าง ก็ผมก็ไม่ค่อย มีเวลาช่วงนี้งบหมด ก็ โดนไปหลายครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า คันนี้เปลี่ยนอะไรบ้าง หรือมีอะไรเพิ่มเติม คันนี้ก็จะเป็น เอาปากก่อนดีกว่า ปากนี้ประมาณสักสองเมตร เก้าสิบสองเมตรแปดสิบ ประมาณนี้นะครับสองเมตรเก้าสิบสองเมตรแปดสิบ ตัว เกลียวเป็นเกลียวดัน เกลียวดันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ท่อเออตัว แต่ก่อนน่าจะเป็นโผล่นะครับตัวนี้ ก็เป็นเกลียวดันแล้วเจ๋วเลย แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าได้แบบ เนี่ยชุดเนี้ย ถ้าได้เป็นแบบ แบนแบนเนาะ ไม่ใช่เป็นเหล็กเส้นอย่างเงี้ย เป็นตัวแบนแบนนี่น่าจะดีผมว่านะ ข้าวน่าจะเกาะดีกว่านี้ อันนี้เป็น เลด จะดูก่อนตัวนี้ว่า จะเข้าดีไหมถ้าเข้าไม่ดีก็น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวแบนนะ ตัวนี้ วันนี้ของก็มาส่งนะครับเนี่ยอะไร คันนี้อะไรเนี่ยเจ๊เขียวเพิ่งเอามาเมื่อกี้ อันนี้อะไรเนี่ยเขียวนี่
มันหมด เกือบพันละไม่ได้อะไรบ้าง
ใช่ไหม
หมดเกือบพันเลย
หมดหมดเกือบพันนะโอ้ตัวนี้หนักน่าจะเป็นสวิตช์กุญแจนอนเลย ตัวเนี้ยสวิตช์กุญแจ
น่าจะใช่
อือฮึอ่าโอเคมากันต่อ ตัวนี้จะเป็นกระบอกคู่นะครับ กระบอกคู่กระบอกคู่ซ้ายขวา แล้วจะมาอะไร ชุดนี้ ถังแยกอ่าถังยกคอตัวนี้แยก หม้อน้ำ หม้อน้ำไม่ผุนะครับ มาจะผุแค่ ชุดเนี้ย ข้างกรอบ นิดหน่อย นั่นเอง
มันมีมันมีแต่แปดอย่าง
เมื่อกี้สายเข้านะครับอ่ะเดี๋ยว ต่อกันใหม่นะครับ ก็กรองใช่กรองตัวหนึ่งตัวนี้ทางหนึ่งอันนี้หม้อน้ำหม้อออย หม้อออยมีบุบนิดหนึ่ง ยังไม่ทันได้ลองนะครับอันนี้ ก็ปั๊มยกคอก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เหมือนกับ ปั๊มดัมหรือเปล่า สายพานครบทุกอย่างครับตัวนี้ ก็มีเพิ่มสายพานตัวนี้ซื้อใหม่ตัวนี้ซื้อใหม่ กรอง เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยตัวนี้ คุณพ่อก็ทำมาโอ้ทำทุกวันเลยกว่าจะเสร็จ ผมก็มีธุระไปนู่นไปนี่ด้วยหลายอย่างนะครับ มาดูช่วงล่างดีกว่า <coughs> ตัวนี้ก็ได้ใบใหม่นะครับใบจากรถอัดฟาง แล้วก็โซ่ โซ่ตัวนี้มันสี่สิบห้าข้อ โซ่ครับ โซ่คู่นี้อยู่ที่ที่อะไรนะ สามหมื่น สามหมื่นเก้าคู่ละสามหมื่นเก้านะครับตัวนี้ ก็ราคากลางๆครับ ไม่ถูกไม่แพง ปานกลาง แต่ของแพงก็โอ้โห คู่หนึ่งก็หลายตังค์ครับ แต่ยี่ห้อดีๆก็ คู่นี้ก็ได้ข้างหนึ่ง <laughs> แต่ยี่ห้อดีๆ แล้วแต่ใช้ครับ บางเส้นก็แพงครับเส้นละสามหมื่นกว่าบาทก็มี แต่นี้ ราคาพอไปได้โซ่นะฮะ แต่ของถูกก็สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นปลายๆก็มี นี่เราราคาปานกลาง โซ่สเตอร์ก้อนนี้ก้อนสิบนะครับ เดิมทีนี่ซื้อมา คันนี้เนี่ยจะเป็นก้อนสิบสองนะครับก้อนสิบสองเขาตัดออกก็เลย ใส่ก้อนสิบแทน ตัวนี้ เพราะว่าเรา ไม่มีก้อนสิบสองนะครับถ้า มีก้อนสิบสองก็ดีเพราะว่าสเปคอะไรโอเคหมดละ ตัวนี้ก็ใส่ก้อนสิบไปก่อน ก้อนสิบก้อนสิบก็ ชุด อ่าท้ายเครื่อง ท้ายเครื่องก็ตัวนี้จะเป็น แปดนิ้ว ตัว มอเล่ชุดปั๊มก็เก้านิ้วนะครับตัวนี้ สายพานก็ห้าเส้นเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ไปนี่เลย ขึ้นตู้ ลูกติสองตัว ตัวปั๊มก็ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ ห้าเส้นเหมือนกันฮะตอนนี้ แทนเครื่องก็ กลางหน้าสามนะครับตอนนี้ ยังไม่ทำสีเลยคันนี้ เหลือเก็บสีครับเยอะแยะเลย เจอ พัดลมแล้วก็ยอย ตอนแรกคิดว่าจะหมดงบประมาณสัก แสนกว่าโอ้โหที่ไหนได้ครับหมดเยอะครับ โซ่โซ่ โซ่ก็ สามหมื่นเก้าแล้วก็น็อตแท็กอีก กล่องละเจ็ดร้อยอีกสามกล่อง แล้วก็ เครื่อง เครื่องนี้แต่ก่อนแต่ก่อนเครื่องก็ไม่มีนะครับแต่ว่าเครื่องแต่ก่อนเครื่องความไปซ่อมมันเป็น เจ ทู นะครับ ก็เลย ตัวนี้ ไอ้เข้าไปขายก็เลยเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็เอามา ซื้อใหม่นะครับตัวนี้เป็น เจ โอ แปด ซี เฉยๆนะฮะแต่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับน่าจะสองร้อยสิบ สองร้อยสิบ ไม่รวมโบ ก็ซื้อเยอะพวก มอเลท้ายเครื่องพวกย่อยย่อยนี่ก็ ซื้อซื้อใหม่ เก่าเชียงกงนี่ตั้งก็ล่อไปตั้งเจ็ดพัน เกือบแปดพันนะครับเฉพาะตัวนี้นะครับ ถ้ามือสองที่ใช้แล้วก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าพัน แต่ผมหาซื้อไม่ได้ก็เลยได้ ของเก่านอก ก็ราคาก็แพงครับ เทอร์โบก็ซื้อมือสองมาใส่ แก๊สแน่นๆนี่เลยครับเจ๋วเลย ไม่รู้รุ่นไหนนะครับเพราะว่า เนี่ยโค้ดตรงนี้ไม่มีนะครับ ปกติรุ่นทั่วไปก็จะเขียนตรงนี้ เจ โอ แปด ซี แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้นี่รหัสจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ รหัสจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ช่องนี้ เนี่ย นี่ครับนี่ ไม่รู้รุ่น รุ่นอะไรนะครับตรงนี้ เครื่อง เครื่องนี้ก็ โอ้โหหลายอยู่ เท่าไหร่เนาะ เกือบแสนได้อยู่ ก็ ท่อน้ำอาจจะเดิน <laughs> บ้านๆนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พ่อก็เดินเองนะครับวันนี้ ก็จะมีปั๊มตอนนี้ปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้เพราะว่า ห้องเรามันห้องสิบ ห้องสิบก็ใช้มอเตอร์ไม่ใหญ่มอเตอร์ไคบ้า ถ่ายรูปมอเตอร์เลย มอเตอร์ก็ตัวน้อยๆครับ ไคบ้าไคบ้า ตัวกระเป๊กเล็ก ครับ ก็ ใช้ปั๊มก็ไม่ต้องใหญ่มากครับมอเตอร์เล็กอย่างนี้ เดี๋ยวมอเตอร์จะสู้ไม่ไหว <laughs> แต่รุ่นสิบรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับแต่ว่าห้องนี้เช็คเองกับมือครับห้อง ห้องเช็คเองเลย แต่ว่า ตัวนี้น่าจะเป็นสิบเพลา เล็กหรือเปล่าไม่ใช่เพลาเล็กนะตัวนี้ สิบเพลาเล็กใช่มอเตอร์ ไคบ้าสิบเพลาเล็ก ถ้าของลุงไหมจะเป็นสิบเพลาใหญ่นะฮะมอเตอร์ไดกิน แต่ว่าพูดถึงว่าไอตัว สิบเพลาใหญ่นี้ผมเคยซ่อมไปแล้วมันก็ทนนะครับไม่พังนะ แต่พวกเบาพวกอะไรเนี่ยนี่ก็ไม่พังนะครับ แต่ว่าตัวตัวนี้ผมก็ เช็คแล้วแหละ พวกเบ้าพวกอะไรรวมผมก็ทำใหม่มาแล้วแน่นปึ๊กหมดละ เหลือแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเฟืองมันก็ ไม่นั่นเท่าไหร่ เฟืองก็เต็มอยู่แต่ว่า มันก็น้อยกว่าสิบเพลาใหญ่นะเฟืองหนึ่งนะครับ มาดูอะไรอีกนะ ปล่องฟาง ให้ดูใบตบแปลกๆนะครับใบตบฟาง นี่นะฮะ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เหลือจะเดินระบบ สาย control นะครับ แล้วก็สายไฟจัมไดสตาร์ทนะครับยังไม่เดินสายน้ำมันเราเดินแล้ว เมื่อเช้า เมื่อคืนพ่อแกเดินนะฮะเมื่อเช้าเราก็มาไล่น้ำมันและแยกเรียบร้อยเติมน้ำเรียบร้อย ก็เหลือ จะลองติดเครื่องดูก่อนแต่ว่า สาย control เรายังเพิ่งใส่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่า สายเนี่ยไอตัวสายเราไปอัดมาเนี่ยไม่รู้ว่าเราต่อกลับข้างหรือเปล่าเราไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าดันเดินหน้าไปทางไหนถอยหลังทางไหนนะ ตัวนี้ มาดูอะไรบ้าง ฝั่งข้างนี้บ้างครับข้างนี้ก็จะมี ท่อน้ำพุแบบแบบนี้นะ ก็ง่ายเหลือเกินอันนี้ก็ยกยกแล้วก็ใส่เลย ก็จะง่ายกว่าของเรานะแล้วของเราที่ว่าเราทำแบบสวมแบบนั้นก็คือว่า ฝาฝาฝาปิดมันใหญ่ มันใหญ่แล้วเวลาพับอ่ะมันพับมัน มันโดนท่อก็เลยพับไม่ได้ก็เลยต้องทำแบบแบบสวมแต่ว่า แต่ก่อนก็เคยทำแบบนี้เหมือนกันนะมันก็ง่ายอยู่ แต่ผิดบางครั้งเวลาคนขับเขารีบอะ เขาลืมปิดตรงนี้ครับเลยเคยโดนนะ ลืมปิดตรงนี้ข้าวดีรั่วออกมาเต็มเลย <laughs> รีบเกี่ยวเกินเกี่ยวมันเกินกางอุ้มได้ยกท่อได้ก็ไปเลย <laughs> ลืมปิด ทรงก็ประมาณนี้ครับเหลือ เนี่ยพวกนี้ก็เป็นกระดูก กระดูกเลดหมดนะครับแต่ว่าทำไมเขาพ่นสีผมก็ไม่รู้เหมือนนะ ชุดอุ้มเนี่ยเป็นเลดหมดเลยนะครับเนี่ย เลดหมดเลย ท่อก็ท่อใหม่ๆแต่ฝุ่นจับนะฝุ่นไม่ได้ล้างนะคันนี้ไม่ได้ล้างเลย ผมยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยนะ ตั้งแต่เอามาเนี่ยมีแต่ พวกน้องๆเอาขึ้นไปพวกพี่ก็ขึ้นไป ผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยข้างบน ที่ขับก็เหมือนกัน <laughs> ก็ขึ้นไปทำคันเร่งนิดหน่อย คันนี้จะได้ใบใหม่นะครับ <laughs> ใบใหม่จากราดฟาง ก็ดีนะฮะแต่ว่าเรา ใช้มาแล้วนิดหน่อย เนี่ยใบยังหนาเลยใบหนา พอใช้มาได้หน่อยมันก็เลยสนิมมันกินนะฮะ แต่ใบใบใหม่อยู่นะครับใบใหม่ ใบเจ็ดสิบห้าเซน ก็คันนี้ว่าจะเอาไปลองนาปรังนะครับ ลองนาปรังนะดูก่อนนะนาปรังแถวไหนมีเนาะ แถวบ้านเราเนี่ยพอจะได้ลองสักหน่อย อุ้มนี่ผมว่าใหญ่อยู่นะอุ้มประมาณสองตันห้าหรือเปล่าเนี่ยเริ่มเลย ก็เดินสาย control เรานำสิบแปดนะครับตัวนี้ ถังลม ถังลม ตัวนี้จะเป็น ตัวเตร ตัวโปโลตัดลมนะอยู่ข้างในอ่ะพ่อแก ย้ายไปใส่ข้างใน นี่ก็ถังกุญแจนะฮะ มานี่เลย โอ้เจ๋ว คันนี้ก็โล่งใช้ได้นะครับ คันเล็กๆเบาะเอ้ย นั่นก็เบาะนั่นก็อัน เอาของเก่ามือสอง ที่ถอดจากไอ้คันข้างหน้านะคันคันคันข้างในทางนู้น มาใส่คันนี้เพราะคันนั้นตัดแล้ว ตัดเอาเป็นอะไรคันนี้แหละ ก็เหลือสายพานตรงนี้ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนลองโอ้ ติดเครื่องลองเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า ตอนเดินครับตอนเดิน เป็นยังไงเพราะว่าเราติดเครื่องวันนี้เราติดเครื่องไล่น้ำมันก่อนปั๊บแล้วก็ ดูว่า โยก control ซ้ายขวาไปทางไหน แล้วเราก็จะมาทำตัวขายึดสาย แล้วก็เดินสายไฟ สวิตช์กุญแจครับผม ให้เสร็จปั๊บ แล้วก็ มีอะไรที่ที่ต้องทำอีกก็ ตัว เดินสายไดชาร์จนี่ก็ต้องถอดไดชาร์จไปดูก่อนนะฮะใช่ไดชาร์จ เพราะว่าต่อก็ต่อไม่ถูก <laughs> เนี่ยไดชาร์จเนี่ย ต่อไม่รู้สายอะไรบ้างนี่ ผมก็ไม่เข้าใจนะมันเยอะเหลือเกินเนี่ย นี่ก็เส้นหนึ่ง ตัวนี้ก็เส้นหนึ่งรวมๆนี่ รวมๆนะ <laughs> เส้นหนึ่งเออ น่าจะได้ไปถึงร้านแหละผมว่า ตัวนี้ก็สายนี่นี่เป็นสายเข้าแบตหรือเปล่า เส้นหนึ่ง ผมก็เลย เวลาตามช่างมาดูเนี่ยช่างก็จะไม่ชอบมาดูนะข้างนอกงานนะ ข้างนอกนะนอกร้านนะเขาจะไม่ค่อยอยากมานะ แต่เรามีวิธีนะเราก็ถอดเจ้าไดนี้ไปให้เขาดูเลยไม่รู้เสียไม่เสีย แล้วถอดไปให้เขาปุ๊บ แล้วก็แล้วก็ถามให้เขาว่าวิธีต่อยังไงให้เขาต่อหลอดฟงหลอดไฟอะไรมาให้ แล้วก็แค่บอกว่าสายนี้เข้าสายไหนสายไหนเข้า ไอตัว สวิตช์กุญแจ ตัวไหนไปแบตไปอะไรก็ ให้เขาต่อมาให้เราก็ค่อยเดินจำเข้าจำเข้าเลยมันจะง่าย เพราะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะ แต่ก็ให้ร้านเขาเดินมาให้แล้วก็เดินเข้าอย่างเดียว พอดีได้ไปเช็คด้วยเสียไม่เสีย ไม่รู้ว่าไหนคัดเอาคัดนอกไอ้คัดเอานอกคัดเอาในอีก <laughs> ไดก็มีหลายรุ่นนะไดชาร์จ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่งแต่มาครับห่างหายกันไปนานนะครับต้องขออภัยด้วยครับ <laughs> ไม่ค่อยว่างครับ งาน มีแต่งานเดินสายไปนู่นไปนี่ <laughs> ธุระเยอะครับก็เพิ่งจะได้มาถ่ายครับ แต่คลิปก็จะประมาณนี้นะครับก็ ต่อไปก็จะได้ลงบ่อยๆแล้วแหละครับเพราะว่า งานก็น่าจะเริ่มมีบ้างละเดี๋ยวได้ถ่ายให้ ดูประจำครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ